เจ้าของให้เห็ดมือหนักบีบจนว่าปีดสลงโลด
เพิ่นบอกให้เฮาบีบเนาะ
<laughs> โทษป้าอีกอันนี้โอ้พี่น้อง
บ่ใส่ก็ได้ดอกกินธรรมชาตินี่แหละ
บ่ใช่ก็ได้ มีตำบักหุ่งมี
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ้อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ้อมื้อนี้กะมาอยู่เตาถ่านเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะ ทางป้านางเพิ่นมากองถ่านพี่น้องมื้อนี้กะเลยมาแวะเตาถ่านเนาะกะเพิ่นสิตำบักหุ่งพี่น้องเพิ่นว่าให้น้องราตรีตำเนาะ <laughs> โดยกำลังพักอยู่พี่น้องตอนนี้กะมื้อนี้แวะมาทางเตาถ่านเนาะ บรรยากาศแบบ ครึ้มๆเลยพี่น้องตอนสวยๆมื้อนี้เนาะโดยกะสิบ่ายแหละพี่น้องเนาะบ่ได้สวยแหละ <laughs> โดยเดี๋ยวไปเบิ่งเลยพี่น้องว่าป้านางเพิ่นเฮ็ดหยังกินแหน่เนาะ มืดครึ้มฝนอยู่มื้อแลงนี่จักว่าตกมาอีกบ่จักเนาะ ป้าบนเพิ่นก็เฮ็ดหยังเก็บถ่านบ่จักพี่น้องเอ้ย เพิ่นกวาดถ่านเนาะ น้องราตรีก็แวะมากับผู้วงสองคนพี่น้องเอ้ยเนาะโดยเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยเนาะว่าเป็นจั่งใดเพิ่นตำบักหุ่ง โดยพี่น้อง โหครึ้มฝนอยู่เนาะทางฝั่งลาวเฮานี่ตกทุกมื้อเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> มาแล้วมื้อนี้ก็เนาะทางอ้ายพามีเพิ่นอยู่เฮือนพี่น้องอยู่กับแม่เฒ่าน้องราตรีก็มาพี่แหละ เพิ่นอยู่ เป็นหมู่แม่เฒ่า ทางอ้ายพามีเพิ่นก็มาพี่น้องเอ้ยไปโดนแล้วเนาะ มื้อนี้น้องราตรีก็มาพี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้ค่อยอยู่เฮือนดอกเนาะ
มึงได้แล้วมาพริกไปหามึงได้จะครบ
มีแล้วบ่มักเผ็ด
ถ้าก็มาตำอยู่ในนี่ซ้ำมึงก็บ่หอบไปหอบมา
เอาสบายดีเด้อผู้วง
มามามามันจึงบ่ได้ไหวมา
สบายดี
เห็นว่ามันยาว
มามา
เอาไปตามเดี๋ยวพุ่นบ่ ไปตามเดี๋ยวพุ่นเลยพี่น้อง
ทำเลย
<laughs> ปะนางสบายดีปะนาง
โดยสบายดี
ปาติโต
กินตามเด้อ
หน้าขาวจังเลย <laughs>
ตามยังบ่แล้วกินตามเด้อ
สิตำเลยบ่
ขนาดใส่กันแดดได้นี่น้ำใส่กันห่อนนี่แหวกว่านี้
ให้เฮาตำบ่ ให้เฮาตำบ่
เอาเพชรบ่
คือเจ้าตำ
ตำตีเจ้า
เอามาจับให้เฮาเลย ใครสิจับกล่องให้เฮา
ข้ากูอีกมาจ้ะ
เจ้าจับก็ได้มาเบิ่งนี่ อ่ะยัง ลุงแหล่ <laughs> เบิ่งเอามาตำบักหุ่งพี่น้องบัดนี้เนาะป้านางเป็นมือกลองเด้อ
ปนางเป็นมือกลองตะ
ไปสิมาซีมซีมือเฮาอ่ะ
ว้าย
มีเหมาะลงแหละหมักน้ำตา
นั่นนี่ถุงน้ำตาลตัว
หันน้ำตาลก็ถืออยู่หันตัวหนูผู้ป้า
บ่แม่นเฮาว่าผิด
หยัง
อีหยังวะ ปลาแดกอันไหนถามผิด
นั่นแหละอยู่หันเนี่ยถุงประเด็นแล้ว
ไล่ไก่แน่ละ
อ้าวไก่มันคืออยากมากิน
มือกล้องก็อยากเตะซ้ายเตะขวาอยู่เด้อขอโทษขออภัยเด้อ <laughs> ไล่ไก่พร้อม
ใจเย็นๆมือกล้อง
ไก่ลุงแหล่หลายหลายไหม
มือกล้องใจเย็นๆลุงแหล่เห็นยังกินนะนะ
<laughs> แกงเห็ดแกงเห็ด
โอ้ใส่ลายเพิ่นบ่จัง
เออใส่ไปโลดใส่หลายแซ่บหลาย
น้ำน้ำมันใส่หม้อ
หน่อไม้ต้มก็มีแกงเห็ดปวกก็มี
มีครบเบิดเลยดิ
ละตีมื้อนี้คือบ่ไปหับเอาป้าว่าป้าละย่างมาแต่นอดสาย
จะแชทมาหาเฮานั่นแหละเฮาบ่เห็นจ้ะ
เอ้ย
เน็ตจะเบิดเลยจะแชทมาหาเฮาเฮาบ่เห็นเลยเนาะ
แสดงว่าเน็ตป้าเมิดเลยเสร็จไปแล้วบ่พอติ
แม่นแหละจะแชทมาแล้วมันบ่ขึ้นหั้นนะ
กะปิก็ใส่บ่
บ่ใส่ก็ได้เฮาบ่เคยใส่
ปีก็มี
มีครบ
จะใส่หวานอะไรเด้อ มะหุงหลายๆเด้อคู่ต้น ตอนนี้ ทำสิกิน
ตำบักหุ่งมื้อนี้ โซซีมือ
ลูกไผปลูกไผปลูก
แท้
ไก่เผาก็มี
คือสิแซ่บเนาะ
จักมันเป็นหยังบุไก่ปะนาง มันตกคอนตาย แม่มันไข่เลยอัน ลูกมันขีดใจสั่นตกคอนตายเลยวะ
มีดเด้มีบ่
นี่
นู่น
นี่ดำเขียวๆอยู่พา
นี่มีด โอเค ตำแซ่บๆเด้อ ส้ม
บ่ต้องห่วงนะ
โอ้อาหารอีโซกวะ
บ่ต้องห่วงกันนะเอ้ย
ๆอืม
อาหารอีโซก
สีมือคนเก่า
ปะนางตำแซ่บให้เฮาตำ
บ่ให้ร้านนั่นแหละตำ
ตะกองพื้นน้ำมันหรือว่าหักกันมาฮอด
เอออันวางอันเคียงแล้ว เรียบร้อยแล้วแต่ว่า
ไวเนาะ
มันแดดป้าก็เลยพักผ่อน
ผิวผิว
ก็เลยแสกไปหาลาตีหั่นแหละ
ไปลองบ่ได้มาเนาะมื้อนี้
บ่มาลัดอันดวงเจ็บหัวมัวเก้ามื้อนี้บ่ได้มาเลย
โอ้หมอกะ
เออ เออ บีบใส่
ปลาร้าลาวลางอร่อย
อืม
เค็มบ่จักเนาะปลาละ
แมนคะแนนตามมันอยู่เฮือนปะนางนี่ โอ้ยสำสิตักใส่
ปลาแดกลายนะ
เอากับป้าก็ซื้อมาไว้หั่นแหล้ว
บ่แม่นไอ้ทงบ่จักมานะบุญ
มาก็สร้างแหละ บุญปากอีแล้ว เออ มาบัดนี้กับป้ากระด่าคอมันแล้วเนาะ
เราเห็นยัง เราเห็นยังผิดบ่
เฮ็ดผิดหั้นแหล้วส่วนป้ามาแต่เช้าก็บ่มาเนาะ ป้าย่างต้นหอดเตาถ่านเบิ่งแหละ
เออเราใจร้ายบ่กินนี่เห็นเพิ่นจะได้ว่าสิหยอกคนอยู่แต่ว่าอันนั้นเนี่ยคือบ่เอาปานางมานำว่าสิเว้าปานนั้นแหละ
ซิมึงเด้อลาติ
นะ
บ่พอยัง
บ่แหวเลย เสียงรถ
บ่แหวก็คือบ่แม่นรถอันทง
บ่แม่นดอก คือเค็มแท้
มังนาวใส่ไป ซิมคือเห็ดบ่เป็นตาแซ่บแท้หน่ายก็ยุ่งยุ่ง
เค็มปะนะ
หึ
คือเค็มๆว่ะ
เค็มเอาน้ำตาลใส่
ปลาแดกเราเค็มเนาะ
เจ้าของให้เห็ดมือหนักบีบจนว่าปีดสลงโลด
บอกให้เขาบีบเนาะ
<laughs> โทษป้าอีกอันนี้ โอ้ยพี่น้องคะแนนว่าตำมะฮุงบ่แซ่บว่าโทษป้าอีกเด้อลาตีค่ะ
ใส่น้ำตาลลงไปก็ได้เนาะ
พุ่นน้ำตาลกระทงหนึ่งใส่เข้าไป
พงใหญ่แท้เด้
พุ่นโจกเว้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อือหืออือหือ
ใส่แบบเก่งๆอยู่นะอย่ามันหวานโพด
ซีมึงเดินละตีวะนี่
ตอนแรกว่าสิพากันไปหาหน่อไม้เดี๋ยวนี้ว่าสิมาเห็ดหน่อไม้ถุง
ป้าก็สิเข้าอยู่ซะสิแซกไปหาติ
สิไปอยู่บ่ ว่าสิไปเห็ดหน่อไม้ถุงแต่ว่าหน่อไม้สังไข่นะ
แต่ว่าธงบ่ทันได้ซื้อไปซื้อธงก่อนเด้อ
ตาม
ป้าบ่มีธง
เออ แถวนี้ก็มีนะ
ปัดยามมัน อยากกินก็จ้ำแจ่วก็แซ่บอยู่เด้หน่อไม้ต้ม
หาหน่อมากมากหน่อไม้นะ กินหลายก็เจ็บท้อง
โดนๆกินเทื่อหนึ่ง อ่ำ
อืม วันแรกมาชิมดูจ้ะนะ
หืมชิมโลดละตีว่าแซ่บก็แซ่บ อ่ำ
อืมอิ่มแหละ
ช่องเธอชิมบ่แซ่บก็ให้มันหูไปเนาะ
มีผักกับอ่ะ
บ่มีแล้ว อันพักอันนั้นก็อยู่ป้าปลูกไว้อยู่เฮือนพู้น ก็กินคำหนึ่งก็คิดใส่ของป้าอยู่เฮือนพู้นก็พอ
สีเห็นนะ
เผ็ดบ่
บุเผ็ด แต่เค็มอย่างเดียว
มีแต่เค็มอย่างเดียวว่าตัว รุ่นนี้เอาลองเบิ่งอันนี้ เนี่ยได้ก็เป็นโรคไตค่ะคัก
เป็นโรคตับโรคไตเนาะ เดี๋ยวเอาอย่างนี้แล้วก่อน
ไก่ก็หลายหลายเนาะไก่มันสามเจ้าเนาะ
ไปซะ
ทั้งไก่แม่เฒ่าแน่ไก่ลุงแหล่แน่ไก่ป้านางแน่
นี่ต้องไปล้าง
สต็อปแล้ว
อ๋อพี่น้องเอ้ยตำแล้วแล้วบัดนี้เนาะ
ถิ่มใส่นอกให้มัน
สีสันเนาะ ตำบักหุ่งพี่น้องปะนางเพิ่นให้ตำโซซิมือ คือสีเข้ม คือสีเข้มคัก
ลงกูนี่ละ
<laughs> บ่แม่นเฮานี่แหละตำเฮาว่าเจ้าให้เฮาตำมีหยังอะนะ ปลาไข่ทอดบ่
หลายอย่างอยู่
เอามาใส่ปะนางเฮือนใหม่จ้ะนะ
เอ้าป้าก็ทอดแล้วป้าก็กินมานำทางนี่แหละ
อืม ย่างอะนะอ้าว
เอ๊ะมันบ่แม่นเฮือนเฮา
อันนี้อันนั้น ยังเกาะปะนางอันนี้นะ
พัดหน่อไม้ใส่เฮ็ด
อ๋อไผเห็ดวะเป็นตาแซ่บแท้
ลุงแหล่ได้ดิซื้อมือลุงแหล่กินน้ำกันเด้อ
บ่ อันนี้ของปะนางเพิ่นเอามาเลยพี่น้องอันนี้ มีอิหยังวะสมปลาแล้วก็ทอดไข่เจียวเนาะ
ส้มปลาทอดไข่
คือสีเค็ม
นี่เรียบร้อยแล้ว
อันนี้ ขวดหน่อไม้
ใส่เห็ดปวกนะ
กินข้าวอยู่เตาถ่านมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ใส่หม้อ ขวน้ำไม้ใส่หม้อ
ลุงแหละ
เขาเห็ดปวกพร้อม
เอาออกแม่น้องแหละค่ะ
ติ๊บข้าวก็ใหญ่ๆโดยสบายด
ไปดีด้วยพี่น้อง กินขว
เอา
ี
น้ำไม้
ลงแน่อันนี้กับไพ่เอาขึ้นอันนี้
มาหาลุงแหลมมาตายเลยติดทับกองเขาใหญ่
มาหาอีลุงนี่บุหิวได้เพราะว่ากล้องเขาอีลุงนี่ใหญ่เจ้าว่าสิใหญ่จะกล้องมาจาก
บ่มีเปิดขึ้นมาบ่มีข่าวว่าจังเนาะ
เปิดมาบุมีเข่าก็ทำบุบายเลยเปิดสัตว์
ว่า
โอ้ยมีกินบ่เบิดดอกทำนี่กะ
โอ้ยมีอยู่ มามามา
กินกินกิน
เอาขึ้นมาน้อง
มากินน้ำกัน
มาเด้อพี่
แหละ
เด้อ
น้องเด้อขวดน้ำไม้เก็บปวก
กระโตกก็บ่ได้ใส่เนาะเฮ้ยพูนกระโตกกระขวบ
บ่ใส่ก็ได้ดอกกินธรรมชาตินี่แหละ
ไม่ใช่ก็ได้ มีตับหมกหงมีทอดไข่ ทอดปลาโอ้ยสั่งสิกินเขาว่าไง
ลุงแหลม
กูได้ตังค์ใส่เลย
น่ะ
นี่เลยนี่ตังค์
เดี๋ยวสินั่งก็ได้
ใช่
ผู้ตัวนึงก็อยู่รถผู้ เอา
บอกตัวไผตัวมัน
ตัว
บ่กิน
ยังมาหนังมา
มันก่อน
เลยแหละ
หนังข้างนี้
บ่กินเลย
ถึงมานางแหละถึงมา
เอามาตังมาทางนี้ น้องแหลกมาทางนี้ที่เอาตังมาทางนี้ที่
อันนี้ก็ได้
ไข่กองข่าวทางนั้นกับไข่
อ่า
ไปแล้วขวดน้ำไม้นี่
มา
กินได้ไหม
ผู้ได้ว่าครัว
แซ่บพอ
อันกินแล้วมึงดู
น้องใหม่คือแซ่บค่ะ
ขวดน้ำไม้ใส่เห็ดปวก
อ้าวเฮ็ดปวกบ่น่ะ
เป็นอะไรปะนาง
อืมแซ่บบ่
สุดยอด
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเที่ยงมานะ
ปลา ลุงแหลกิน
ตำมะฮุง
แซ่บเลย
บ่มีผักกับเนาะ
แม่น
อ้าวบอกว่าให้ไปดึงอันน้ำหัวฮะ
บ่ผัก บัวละพายังก็เดียวว่ามีอยู่แถวนี้บ่แม่นบ่ในหาก็มี
บ่มีใจ
บ่มีเพื่อนปลานางมีอยู่ผม
บ่คือว่าเราเห็น
เนื้อกินตำหุง
หวานๆตามหงกะ
กินมือไป
ที่มือละตี
เค็มตอนแรกนะ
ที่มือละตี
ได้อยู่
เค็มแล้วใส่น้ำตาลเพิ่ม
ตีโลด บ่แซ่บก็ตีได้
จางๆเค็มๆ
แม่นบ่
จางๆเค็มๆ
หาหวานเลยนะ
ไม่ได้เค็มไม่ได้เค็ม
บ่เค็มบ่
พอดี
น้ำมันส้มก็มีอยู่นะน้ำมันหนึ่งพอ
นางกินแห่งเป็นตาแซ่บเนาะ
เอ้าคนหิวเลยเนาะมันนี่กินเลยมันมาเด้อ หลายคู่หลายคน
กินกิน
กินข้าวปะนางนี่
ซิมดูอันนี้นะ
แซ่บ ใช่ปะ
หอมเนาะ
เห็ดแบบลาวๆ
เห็นแบบลาวๆ
บอก
บ่เห็ดแบบไทยๆเด้อ
เอามือเลยแหละตำมังหุงนะ
มาเด้อ หลายคู่หลายคน
เอาตัวได้ก็เอามือก็ได้บ่เป็นหยัง
เที่ยง
นี่ปวกเขากำนี่ปวกละ จะแบ้โอ้แซ่บ
บอกว่าเอาหมูใหญ่ๆก็บ่เอา
ถ้าพอกินก็อย่า
ตำมังหุง แซ่บพี่น้อง ปะนางอยู่พุ่นเงาแล้วปะนางนะบ่มีหมู่
อะก็เงาแล้วป้าจึงมา
อืม
ฉะนั้นบ่เงาป้าบ่มาเด้อ
จะลงขึ้นอย่าง โอ้โหเดียวเลย
มันอยู่คนเดียว
ไอ้ชุกกับ ไอ้ชุกบ่ได้มานี่เลยบ่ มา
เขาเห็นงานเขา
บ้านนี่ก็มา
อืม
มาก็ฮอดเตาถ่านเขาไม่ได้ไปหาแม่
อืม
แม่เขา
กินเท่าไหร่วะนะ
แซ่บ
แซ่บเลย
มาใหม่อันไหลบ่อันนั้นคือใจของไผบ่บน
ใช่
อันนี้
น้ำไม่ไหล
ทำไมไหล
อืม เส้น
มันไหลลุงแหล่โทรได้รอบฮะอย่างอ้อม
เส้นยาวๆเนาะ ไหลปบใส่ปบขัวอยู่ดิ
พวกใส่พวกขัวถึงนั่นเฮ็ดบวกครับพัดใส่กัน
เนี่ยยาเบิ้ลน่ะ
ยาแล้วแม่
เดี๋ยวจะเคินกล้องนี่แหละมาเด้อ
ยาวเลย ยาวเลย
ป้าไม่ได้เคินได้ป้าหิวเลยป้าเอาคักๆเนี่ย
รถหุ่นบ่
ลดหุ่น
ป้าหิวเลยป้าเอาคักๆเด้อ
มันก็รถ
ป้ากินจนอิ่มหมดได้
กินกับผักอันนั้นแห้งแซ่บตำบักหุ่งเนาะ
พักยัง
บัวละพาเดี๋ยวปะนะ
บ่มี
คุณ ไปเอาอยู่เพื่อนใหม่อ่ะป้า
บ่ลืม
บ่มีเลยได้ป้าปลูกไว้พอแห้งเลย
เก่าหน้าเฮือน
เพื่อนเฮาก็มีเด้อ
เกมีเลย จังมันยังมือบอก
เพื่อนนำผมอะ เหนื่อยงัวไปเลย
มันว่าบ่กิน
ขอโทษขออภัยเด้อมื้อนี้หิวข้าวแล้ว
ได้อัน
กินแล้วแหละ
คนมาหาหน่อไม้นะที่ต้อง ยกมือปลูก
บ่ได้ สั่งเบิ่ง
ตั้งมาให้ป้ากินน้ำแน่น่ะ คือมาเชียเห็ดจ้ะล่ะ
กินจนเหลือ ไข่ข้าว
น้ำกินข้าวเลย
อืม
<coughs> แล้วจะเป้าจังขวดทาน
นะคน กินได้
ขวดทานมาได้พี่น้องนะคอดำคออันนั้นอยู่
หาสอบ หาก็ได้15 สอบ
นี่แหละชี
หายยังบ่แล้ว
วิตคนเฮ็ดทาน เข้าใจแล้ว
หาทานยังบ่แล้วกินข้าวก่อน
น้ำเยี่ยม
กินต้นน้อยเดี๋ยวก็เป็นแรงเป็นลมแล้วน่ะ
เอาว่ะ เผ็ดเนาะตามเองเผ็ดเอง
ฮะ
ใส่จังหน่อยปะนะ
บ่ได้นับ แซ่บคือเก่า น้องธงบ่ได้มาบ่มีบุญปากมัน
<laughs> หยอกเพิ่นพี่น้อง
ไปเก่า ไม่เห็นว่าเพชร
เขาเป็นวัยรุ่นไปงานเห็นดีนี่ นับอายุแล้วนะ
เนาะ
สมุน
เนาะ
มีแต่คนนะ
แม่น
อายุแต่ละคน
ปนิดเห็ดตะกี้คือบ่ได้เพชร
ว้าที่บัดกินแล้ว
เฮาน่ะบ่ได้เผ็ดอยู่แต่ว่ากับท้องหั่นแหละ
แจ้งจังปัง
ราตรีก็เคยจะกินเด้
กินเด้อ
อยู่
กูมาหาหน่อไม้ขาย
อยู่กับเจ้าฮะ
กินตลอดแต่เก่าเนาะ
กูมึง
ไปหาหน่อไม้ขายได้ปะปะนางเอ้ย
ใช่ปะ
อยากบ่เห็นเอิง แต่เช้าๆ10โมงเนี่ยออกมาแล้วไปขาย
แดงว่ามาป้ามาบ่ทัน
อืม
ยังนิดบอก
ไปหาหน่อไม้ไหลแล้วยามนี้12 โมงบ่ายโมงมาแล้ว
มันอวนหมูแล้ว มันอวนหมูแล้ว
<laughs>
ถึงทำไม
กินหน่อไม้อยู่เอ้ยกินหน่อไม้วะกินข้าวอยู่เตาถ่านพี่น้องมื้อนี้ป้านางเพิ่นก็มากองพื้น
ทำอะไรฮะ
ถ้ายังโหลดพื้นเจ้าป้านาง
เงินตามจังน้อยแล้วอะ
ได้สามโหลดป้าสีกองละ
อืม ไผได้เฮ็ดปวกนะลุงแหล่บ่
ลุงแหละ
อืม จูคือสิจูมคักเนาะ
ป้ามาเลยลุงแหล่ไปหา
วานนี่ไปวานนี่หัน มันเน่าเบิด
อืมมันหนาวก่อน
หันบ่เน่าแล้วในกระตา
เออ
แกงกินแต่ตีนมัน
ได้ละทหารเฮ็ดพวกนี้น่าจะผู้มันเนี่ย
อืม
ไปโอ้ยมันเฮ็ดเน่า
คอย
เฮ็ดออก
<laughs> ไปก้านมัน
กับไอ้ดวง เพิ่นหามาแกงแต่ตีนมันเลย
อืม
กินสองมื้อยังบ่เบิดแกงจีนมัน
มันดอก ดอกมันเลยเบิดฮะ
ก็แม่แล้วเนาะเฮาเมื่อเฮาก็ลืมตัก ไปเมื่อเฮา
เจ้านี่ยายยังกินอยู่แกงเห็ดอ่ะแกงจีนเห็ดอ่ะ
เป็นยังวะ
อุ่นไว้เนี่ย
อืม
มาลบไปพุ่นกลับมามันยาย ต้มแล้วก็มาเกลือป่น
จังได้แล้วป้านางกบจ้ะนะ เอาแจ่วอยู่บ่ซุมื้อนี้
บ่แล้ว
ยัง
คุณปีหน้าจึงกิน
มันยังบ่ใหญ่
อืม
ว่าจะคัดแต่มะเขือว่ะ
สิเอาแมวอันพันมันอยู่สิละซื้อน้ำเขากะลวกกะ
แพงเนาะ
อืมแบบให้มันใหญ่ก่อนเนาะจังเอา
ให้มันออกมาไผลูก
อืม
ป้าสิกัดเอาเฉพาะเอง
มันพอพันเนาะ
อืมโดย
เห็ดผ้าเรื่องผ้าแตกคือเขาเลย
<laughs>
มันกอดกันพอ
บอกคะแนนมีบ่อหินน่ะมันเห็ดได้เด้ใส่สังกะสีน่ะ แล้วเฮาอัดใส่ตู้ไหมมึงอะ เขาเห็นเนี่ยเขาเห็นในร้อยเอ็ดน่ะ
แล้วคิดตรงนี่ เพื่อเอ็ดหยังเรื่องนี้ที่
เฮ็ดหยัง
จักแหละญาติว่าแถวนี้เห็ดบ่เป็นแต่ว่าในร้อยเอ็ดน่ะ
มาโท
อันเขา
ผ้าเรื่องพ่อมเขาเห็ด
อันเขา
มาก ตึ้ง
บันนี้กระพ้นกระเทใส่สังกะสีอ้าลงมานี่แท้ๆเฮาหด
มีทอเขาเป็น
มีข่าวเขาเป่งนะ
ตา ยงแทงทีเนี่ย
ขายตลอดลูกห่วงค่ะ
ซ้อมเลือกเขาว่ามันจะกอดกันเนาะ มันไม่เบิ่งของเขา
เสียงห้องสนั่นอยู่
นี่นี่นี่อะไรสอง
เดี๋ยวว่ามีแต่
นี่
ในกรรมบ่ให้ว่าปันกันลูกสองคน
โดย พี่น้องเนาะกินอิ่มแล้วบัดนี้
และว่าให้มันอยู่นำแม่มันว่าที่แล้วมันอยู่นำพ่อมันว่ะ
อิ่มบ่ปะนาง
ก็มาปันลูกปันเต้ากันในนี่แหละ
อิ่มเรียบร้อย
โดยพี่น้องเอ้ย
อธิบายไปเลย
อิ่มบ่ปะนาง
ไก่อิ่มเนาะ
อิ่มแล้วเนาะ ว่ากินตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
ไก่เห่าแม่มันต้องคนตาย
มื้อนี้ก็บรรยากาศแบบครึ้มฝนหน่อยหนึ่งพี่น้องคือฝนสิตกเลยเนาะ
เขาเกลือไก่กินในป้าไก่เคยละหลายพี่นางเลย
โอ้ เล่มต่อ
เอ๋นะ
สิไปหาหน่อไม้อีกบ่นี่
กินหาหน่อย
<laughs>
ไปเนาะ
โอ้ยอิ่มแล้วว่าบ่ออก
โอ้กินอิ่มแล้วบ่ไปถือค้อนนี่ป้าแล้วมื้อนี่ เนาะ
กินอิ่มแล้วมันว่าบ่อยากออกปานใด
<laughs> นั่นแหละ กินอิ่มแล้วบ่อยากเคลื่อนไหวนี่เฮ้อถือค้อนแล้วเนาะ
เอาป้านางสบายดีเด้อบัดนี้เด้อ
โดยสบายดีลุงแหละสบายดีอยู่
เอา กินข้าวอิ่มแล้วสบายดีเด้อลุงแหีละเด้อ
สบายด สบายดีสบายดี
ฮะ ถูถ่านบะบนอันนี้เพิ่นหยิบมาไว้นี่เลยพี่น้องอะ หลายเปาเติบเนาะ
เก็บบ่ทันได้แล้วจ้ะ
เอาพี่น้องไอ้คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
ข้าวปลาหน่อไม้